เราห้างยา
ถิ่มไปเลยแม่นบ่
เรียนนะ เพราะว่าเฮ็ดเองไล่เองเองเนาะ ติดติดจริง ติดติดตะละลิติดจริง ติดติดจริง ติดติดอ่ะ คิจุเบเบ้ดิ คิจุเบเบ้ เฮ้ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา จริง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  ไหนไหนไหน โอ้ย ใครเก่งจังเลยเนี่ย ไหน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 ทำสิ คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา นี่ เออ นี่น้องเพชรนะคะนี่ อ๋อ วุ่นวุ่นไปดูนี่เป็นคิจุบิ คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ เบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา คิจุเบเบ้ อ่ะ คิจุตาลาลา ทำเป็นหมดเลยทุกอย่างทุกแนว แหวนข่อยอยู่นี่
เดี๋ยวก็เสีย
เออ นี่ละ นี่ละ
เอาใส่ถุงผ้าไว้ชัวร์
โอ้ มีคนอยู่ในนี้
ผู้ใดอยู่ในอ่าน อ๋อ แม่ มีคนก่อน
คน คนเลยล่ะ เดี๋ยวเอาไว้นี่นะยาย
เอาใส่กระเป๋าไว้แน่
ข้างบนนี่แหละยาย เพราะว่ามัน ตรงไหนเดียว นี่นะ นี่นะ นี่นะ
เปิดกล้อง
คิจุเบเบ้ คิจุตาลาลา คิเฮ คิโฮเบเบ้ คิโฮตา
ของโรงแรมกำลังตรวจ กำลังตรวจ ตรวจของโรงแรม กำลังตรวจ แล้วก็ฉีดน้ำหอม แล้วก็ปิดแขกจะเข้า
เอ้ย โรงแรมติ โรงแรมคือใจเกินร้อยแท้
ไปโรงแรม
ติ
กำลังตรวจจ้ะ กำลังตรวจ ตรวจของโรงแรม ตรวจแล้วก็ฉีดน้ำหอม แล้วก็แขกกำลังสิเข้าไหมพี่
โอ้ ป๊าด มื้อหนึ่งคือได้ลูกค้าหลายเนาะ
โรงแรมอยู่เกาหลีกับอยู่เมืองนอกเขาบ่คือกันเนาะพี่เนาะ อยู่เกาหลีอะ แขกมันก็หลาย เขาแพงกว่ากันนะ
ติ ป๊าด เจ้าไปอยู่โดนไปนี่ เจ้าไปอยู่
ช่วงนึงมันก็ มันก็สั่งไอ้ของนั่น ห้องนึงกับขาด2,000เงินไทยอ่ะพี่ ห้องนึงอ่ะ
อ๋อเต้
จังแสนจ้าแสนก้อนจังสี่แสนก้อนจังสี่ถ้าเรียนสูงมันก็ได้2,500เงินไทยถ้าบ่สูงมัน
จ้ะ
ถอดตัดไฟเกี่ยวกับไฟไฟวะ
ก็ได้ 2,400 จังสี่นะพี่
ตัดไฟเหรอคะเกี่ยวอยู่ค่ะ
เนี่ยเน็ตโทรศัพท์
แล้วไป
เน็ตโทรศัพท์ค่อยมีอยู่
พี่แตนนั่นส่งมันเฟซพี่แตนให้พี่เพี้ยนแล้วน้องหนูสิทักไปเป็นเพื่อนพี่แล้วจ้าเด้อ
ไปปิดแอร์ให้หน่อยนะ
จ้า โอเค
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆจ้ากำลังตรวจสอบไว้จ้า
จ้าทำงาน หนาแล้วว่าเด็กนั่นหนาก็รู้มีแต่งามสิคือหนาเจ้าสิฮะ
แม่ปิดแอร์ด้วยนะ
เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน
นะช่วงมัน ช่วงในที่บัญชีมาให้เราเราก็อยู่มากมานี่
เดี๋ยวด้วยค่ะจ้ะเพราะว่าตาจะเอาไฟไปตรงโน้นแล้วก็ต้องตัดแอร์ปิดแอร์ก่อนนะคะ
ออกไปข้างนอก
หนูออกไปข้างนอกลูกไป
ไป ปิดโทรทัศน์พอปิดแล้วก็ออกบอก มันร้อนออกไปข้างนอกก็ลูกไป ไปดูนายอ้อนนายอ้อนอยู่ไหนนะ
ปิดแอร์ตาจะตัดไฟตาจะต่อไฟเข้าน็อกดาวน์
อ้อนอยู่ไหนมาดูอ้อนสิ อ้อนสิ เร็ว ปิดโทรทัศน์สิ
แบตจะหมด
ปิดโทรทัศน์
แบตหมด เขาเรียกว่าถ้าปิดคือแบตหมดเขาอะค่ะ
เสีย แบตหมดแล้ว ดูชิดูแบตใกล้หมดยัง
ไม่
ไม่หมดหรอ
ขอดาวให้ยายหน่อยลูก ไหนไหนขอดาวหน่อย ขอดาวหน่อยลูก น้องเพชรจ๋า น้องเพชรขอดาวยังไงนะ
ดาว
<laughs> ไหนไหนพี่พลอยขอยังไงพี่พลอยขอดาวสิ วายขอดาวหน่อยจ้า
ดาวทำไมดวงน้อยจ้า
พูดมีหางเสียงด้วยลูก มาตอนนี้เด็กกำลังพูดได้แค่คำเดียวนะคะ
ดาว
ใช่ กำลังสิไปสองสามคำแน่แต่ว่า
ใช่แล้วล่ะใช่จังน้อยแล้ว
ส่วนมากก็จะพูดได้คำเดียวตอนนี้เรียกได้แต่พ่อกับแม่ต่อไปก็จะเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ มาแล้วดาว50ดวงมาแล้วลูกมาแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณ
เดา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 
คุณเปิ้ลโยเกิร์ตนะคะ ส่งดาวให้หนูแล้วนะลูก ขอบคุณนะคะ ตั้งใจมากเลย อันนี้น้องพลอยนะคะมาแล้วไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเฮ้ยเจอเจอจึงเจอเจอจึง เจอเจอจึง เจอเจออ้าวหาย เจอเจอจึงพี่พอน้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรอย่าจกปากลูกน้องเพชรเห็นจกปากลายมือเราดิโอเคโอเคแน่แน่แน่มันจะติดไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา ไม่เอานะคะ สงสัยฟันตรงนั้นมันติดนะ
สิขึ้นบ่
ฟันขางๆมันติดสุด
เออ นก
คนสวยมาแล้วคัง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 
นกคันบ่ลูก คันไหม
คังคังคัง คังคังคังคนสวยมาแล้วพีพี สุมิตรา คุณพานิดา คุณพานิดานะคะ คุณสงวนขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจส่งให้น้องนะคะ
ลูก หัวจะโดนเหล็ก
น้องโตไวมาก
เจ็บลูก อุ้ยอุ้ย
กล่องก้นใจคอยละแต่
ของคนใช้แล้วแต่
<laughs> ขึ้นเล่นที่นอนยายทวดแล้ว ตึงตึงตึงคุณพ่อคุณแม่โทรมาแล้วนะคะ แม่แอนโทรมาแล้วกำลังเดินทาง แม่จ๋า เหล็กมันมีกี่อันนะแม่มาทำความสะอาดง่ายเนาะยายเนาะเหมือนโรงแรมเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จี๊ดจี๊ดจริงจี๊ดจี๊ดจริงกินแมงครับดิ
กินนะครับ
<laughs> เออ เอา
โอ้มีอย่าง
เอา เอาเอา เอาเอา ไปแล้วไประวังเลย แมงครับมาใส่นอนโอ้เขาจะมาหายาย จึงจึงจึง
อ๋อ
จึงจึงจึง จึงจึงจึง จึง เห็นบ่ภาพมันกะสิอยู่ประมาณนี้เพราะว่าข่อยเป็นคนจับเองมันกะสิ
แลนไปแลนมา ถ้าบ่หูหัวก็บ่เห็น
แม่น
คันถ้าบ่หัวหาเด็กหน่อยจะดูเด็กน้อยก็ได้
คันข่อยแม่นค่ะ ถ้าข่อยใส่จังสิ จังสิจังสิจังเห็นเด็กหน่อย นี่ ตั้งแฝดมาแล้ววาลิน ร้องไห้ทำไมคะน่ารักจังเลย วาลินน้องเพชรคนสวย